ค่ะคุณผู้ชมที่รักคะก่อนเบรกนะคะเราสองคนได้นำเสนอเรื่องราวของฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อของสมุนไพรจากธรรมชาติ2ชนิดที่รวมอยู่ในสูตรตำรับเดียวกันคือสารสกัดจากถั่งเช่าและ สารสกัดจากสปอร์เห็ดหลินจือแดงนะคะแต่คุณยุ้ยบอกว่ายังมีอีกนะคะสมุนไพรที่ออกฤทธิ์แบบ Herbal Antibiotic หรือสมุนไพรต้านการติดเชื้อจากธรรมชาติ จะเป็นสมุนไพรชนิดไหนเราฟังจากดร.ยุ้ยเองดีกว่าค่ะ
คือในยุคที่เราเผชิญกับโรคระบาดอะค่ะกระชายขาวพลูคาว จริงๆแล้ว Herbal Antibiotic มีเยอะมาก
เดี๋ยวขออนุญาต
ในท่อนแรกยุ้ยเสนอ
ชูหน่อยนะคะนี่ค่ะจากตัวนี้เลยนะคะกระชายขาวพลูคาว
ใช่ กระชายขาวมีสารสำคัญอยู่2ชนิดค่ะ ชื่อ Panduratin A และ Pinostrobin ค่ะ มีการวิจัยในหลอดทดลองว่า Panduratin A เนี่ยสามารถไปลดจำนวนเซลล์ที่ติดเชื้อได้ และ Pinostrobin มีฤทธิ์ในการยับยั้งการผลิตตัวไวรัสออกจากเซลล์ทำให้เซลล์ที่ติดเชื้อไวรัสแล้วเนี่ยไม่สามารถจะผลิตไวรัสตัวใหม่ออกจากเซลล์ได้ งานวิจัยในจานเพาะเซลล์เขาพบว่าสารสกัดกระชายขาวเนี่ย มีฤทธิ์ในการยับยั้งการเพิ่มของไวรัสโควิด -19 ค่ะในปริมาณเข้มข้นน้อยๆที่ไม่เป็นพิษต่อเซลล์
ค่ะ
คราวนี้ก็ยังมีอีกค่ะพี่เปิ้ล นักวิทยาศาสตร์พบว่าโรคกระเพาะอักเสบ หรือว่าโรคกระเพาะของคนหลายคนหรือแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยดร.แบร์รี่มาเชลที่ได้รางวัล Nobel Prize จากออสเตรเลียบอกว่ามันเกิดจากการติดเชื้อ H. pylori ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยก็จะปราบ H. pylori ด้วยการใช้ยาปฏิชีวนะ3ชนิดซึ่งกิน2สัปดาห์ แล้วก็ ในการปราบไปมันก็ไปปราบเอาจุลชีพตัวดีด้วยเนาะแต่ว่าตัวกระชายขาวมันมีงานวิจัยค่ะในเรื่องของ H. pylori และการลดอาการอักเสบมีสารอยู่ตัวหนึ่งชื่อไดเมทอกซีฟลาโวนค่ะ ก็ไปยับยั้งเอนไซม์ที่ทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็รักษาแผลในกระเพาะอาหารแล้วก็มีฤทธิ์ต้านการเจริญเติบโตของ H. pylori ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคกระเพาะอาหารในจานเพาะเซลล์
ฤทธิ์ในการต้านเชื้อของกระชายขาวยังครอบคลุมไปถึงการต้านการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ที่ทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารแบบ H. pylori ได้ด้วยทีนี้ในสูตรยังมีอีกค่ะในสูตรยังมีพลูคาวอีกใช่ไหมคะดร.คะ
ใช่ค่ะสูตรกระชายขาวพลูคาวเนี่ย มันเหมาะกับเรื่องของภาวะ ภูมิแพ้ค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องระวังตัวเองค่ะ เพราะว่าอย่างตัวโควิด-19 เนี่ยไม่ใช่ว่าเราติดแล้วเราจะมีอาการกันทุกคน เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเรามีตัวรับแค่ไหน บางคนติดแต่ไม่มีอาการเลยแต่กลายเป็นพาหะค่ะ มีคนอยู่ 5% ทั่วโลกที่ติดและไม่มีอาการใดๆ ก็เลยไม่ตรวจ แล้วก็แต่แพร่ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่างที่บอกค่ะ เนื่องจากมันเป็นโปรตีนหนามแหลมไม่ติดดีกว่าติด เราก็เลยตัวนี้ก็เลยกลายเป็นสูตรที่ตอนนี้ยุ้ยใช้อยู่ในช่วงระยะเวลาของโรคระบาด อย่างเงี้ยพี่เปิ้ล
ค่ะตัวเองไม่มีทอนซิล ก็ติดง่ายเหลือเกินกลับมาบ้านนี่เริ่มจะมีอาการแบบว่าเอ๊ะ ผนังคอเจ็บอะไรเงี้ย
อาจจะติดเชื้ออื่นอะไรเงี้ย
ก็ไม่รู้ทำยังไงค่ะอาจจะติดหรือเปล่าแล้วก็แบบกลัวก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ8 เม็ดตามที่ดร.เขาแนะนำนะคะตัวนี้นะคะปรากฏว่าก็ไม่เป็นไข้ไม่เป็นอะไรแต่ก็ยังมีเสียงขึ้นจมูกอยู่นิดๆนะคะแต่ก็โชคดีเหลือเกินที่เราสามารถ
ใช่
ยับยั้งไว้ทันนะคะ
แล้วตัวยุ้ยก็เหมือนทดสอบด้วยเพราะว่าตอนที่พี่เปิ้ลเขาเหมือนกับไปปัตตานีด้วยกันแล้วเขาเป็นหวัด
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยตรวจแล้วไม่เป็นโควิดเราก็ หนึ่งเรานอนห้องเดียวกันเวลาไปต่างจังหวัดแล้วพอเรามาแบบ ทำงานบางครั้งก็ต้องไปค้างบ้านพี่เปิ้ลอย่างเงี้ย ก็ในช่วงนี้
เขาไม่ติดเราค่ะเขาไม่ติด
ยุ้ยก็เลยบอกว่างั้นยุ้ยทดสอบกระชายขาวพลูคาวเลย
<laughs>
คือยุ้ยไม่ได้กินอีกตัวหนึ่งยุ้ยใช้กระชายขาวพลูคาวอย่างเดียวปรากฏว่ารอดพี่เปิ้ลยุ้ยต้องเคาะโต๊ะก่อนนะ
รอด ไม่ติดเลยนะคะค่ะ
ยังไม่ติดแล้วกัน
ค่ะ <laughs> สุดยอดทีนี้พี่ถามนิดนึงค่ะถามเผื่อคุณผู้ชมว่างานวิจัยของพลูคาวนะคะในเรื่องของการ ต้านการติดเชื้อมีอะไรบ้างคะ
พลูคาวเนี่ยตอนแรกที่เราเอามาในไทยทำเนี่ยยุ้ยเอามาในเรื่องของภูมิแพ้ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวตอนเราตัดจัดเรื่องภูมิแพ้ยุ้ยจะเล่าเรื่องพลูคาวกับภูมิแพ้
ซึ่งมันดีกับพี่มากว่าพี่เป็นภูมิแพ้
ใช่คราวนี้พอมาในเรื่องของการติดเชื้อไวรัสเนี่ยพลูคาวมีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อไวรัสค่ะที่เป็นสาเหตุของไข้หวัดใหญ่ ไวรัสต้นเหตุของโรคเริมและงูสวัดแล้วก็ไวรัสเอดส์ในหลอดทดลองค่ะและพลูคาวเองมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย ด้วยต้านอักเสบแล้วก็ต้านภูมิแพ้ ในร่างกายเรามันจะมีเซลล์เม็ดเลือดขาวหลายชนิดชนิดหนึ่งเราเรียกว่า mast cell MAST mast ซึ่ง mast cell เนี่ยถ้ามันถูกกระตุ้นด้วยสารก่อภูมิแพ้มันจะปล่อยฮิสตามีนออกมาการกินพลูคาวเนี่ยมันจะทำให้ mast cell มัน ไม่ถูกกระตุ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้รับสารที่เราแพ้แหละแต่ว่าเราไม่แพ้ไงอันเนี้ยเป็นที่น่าสนใจมาก แล้วงานวิจัยสดๆพี่เปิ้ลสดมากๆของพลูคาวคือต้นปี
ค่ะ
2020 ค่ะ เขาบอกว่าสารสำคัญที่ชื่อควอซิตินกับฟลาโวนอยด์ในพลูคาวยับยั้งไม่ให้ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ที่ 7 หรือโควิด-19 เนี่ยเจาะเข้าเซลล์ค่ะและช่วยไม่ให้มีการแบ่งตัวของไวรัสได้
อืมค่ะถ้าอย่างนี้นะคะในช่วงเวลาไหนที่คน หรือคุณผู้ชมรู้สึกว่า โอ้อาจจะมีเชื้ออะไรหรืออะไรอาจอยากป้องกันตัวเอง
หรือเราอยู่ใกล้กับคนที่เป็นหวัดเลย
นะคะค่ะ
<laughs>
ค่ะก็สามารถจะพึ่งพาทั้งในเรื่องของถั่งเช่านะคะในสูตร2สูตรที่ผสมกันทั้งเห็ดสปอร์เห็ดหลินจือด้วยก็ได้นะคะแต่อย่างที่ดร.บอกว่าเราคิดว่าเราจะไปออก งานอะไรที่คนเยอะๆ ไปประชุมไปตลาดนัดไปไหนที่คนเยอะๆเลยเนี่ยก็สามารถที่จะพึ่งกระชายขาวพลูคาวได้นะคะ เป็นการกินเพื่อป้องกันในยุคนี้ค่ะ ไม่รู้เชื้ออะไรต่ออะไรบ้างนะคะ รวมทั้งฝุ่นด้วยอย่างเงี้ยนะคะ หากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราสองคนนำเสนอมาเนี่ยนะคะ หรือว่าสนใจผลิตภัณฑ์สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ Line @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนละค่ะ กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:30 น.ที่ JKN 18 Top News แบบนี้ ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ Top Top ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขมาก
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ